สวัสดีครับพบกับข้างทางเจ็ดแปดแปด ครับผมวันนี้มาแกะกล่องอีกกล่องนึงเนาะครับจากคลิปที่แล้วเนาะครับผม มันจะถ้าคลิปเดียวกันมันจะนานเนาะครับอาจจะเบื่อกันเนาะ ให้ชมทีละเล็กทีละน้อยเนาะครับผม <laughs> จะไม่เบื่อเนาะครับผมมันจะมีหลากหลายเนาะจะดูเป็นหลากหลายดีเนาะครับผมเนาะจะได้เป็นแบบเป็นคลิปเป็นคลิปไปเนาะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแกะกล่องเนาะ คราวที่แล้วผมไอโอ้ ขอไปครับผมเนาะคลิปที่แล้วผมแกะกล่องนี้เนาะทองแดง ไอ้รุ่น เศรษฐีเจ็ดเจ็ดเนาะครบรอบอายุหลวงปู่เจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะครับผมเนาะสวยๆครับราคาหลักร้อยครับผม ก็ตีไปยังไม่ถึงยังไม่ถึงห้าร้อยครับผมเนาะก็พอใช้หากันได้เนาะครับผมนี่เหรียญนี้สวยๆเนาะครับผมรับประกันแท้แน่นอนซีลเดิมครับผมเนาะซีลเดิมยังไม่แกะซีล กล่อง กับกล่อง แท้แน่นอนครับผมเนาะ มาเรามาแกะกล่องอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผม ที่ติดตามรับชม กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งผมเนาะครับผมเนาะ อันไหนน้องผิดพลาดไปน้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมพอดี <laughs> น้องส่งที่อยู่ผิดเนาะน้องก็ของตีกลับมา ก็ดีที่ว่าได้ของตีกลับมาเนาะครับผมเนาะอาจจะส่งช้าหน่อยนึงอันนี้ของพี่ ชัยนรงค์เนาะน้องกราบขอบพระคุณด้วยที่ว่าเข้าใจน้องเนาะครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมเนาะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเนาะ กดกระดิ่งให้น้องเนาะครับผมเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผม บางคนก็ เอฟ ซี เนาะครับผม <laughs> ขอบพระคุณด้วยเนาะครับผม เนาะ ก็บางคนก็ รู้จักผมในเฟซบางคนก็ รู้จักผมในไลน์เนาะครับผม ก็ทักมาในเฟซเนาะครับผมเนาะ <laughs> ติดตามผมมาตั้งแต่ในเฟซเนาะต้องกราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผม อันนี้น้องก็มาเราก็มาเข้าเรื่องกันเลย เสียง อันนี้ก็เบอร์ไลน์น้องเนาะครับผมอยากติดต่ออันนี้ก็โทรมาได้เนาะครับผม เนาะอันนี้เลขบัญชีน้องเลขเดียว เนาะสามารถณตอนนี้น้องใช้เลขนี้เลขเดียวนะครับอันนี้ เป็น เบอร์โทรน้องนะครับผมเนาะแล้วก็ add ไลน์ได้ไอ้ค้นหาเบอร์โทรได้อันนี้เวลาติดต่อน้องเนาะถ้านอกเหนือจากนี้ก็ ลองโทรมาลองติดต่อมาเนาะแต่ว่าถ้าน้องไม่ได้รับหรือยังไงก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับผมไลน์ก็ทิ้งข้อความไว้ก็ได้เนาะครับผมเผื่อผมเปิดบางทีผมก็เปิดเช็คๆดูเนาะบางอันบางทีผมก็ บางทีผมเล่นเกมหรือเล่นไอ้นู่นนี่นั่นมันมือไปกดไม่เปิดแจ้งเตือนก็มีเนาะบางทีก็ลองส่งมาก็ผมก็เปิดเช็คผมก็แก้ไขเนาะครับผมของบางคนนะครับบางทีมันนานๆเนาะ กับไอ้เลขพัสดุเนาะถ้าใคร ถ้าผมไม่ได้ส่งไปถ้าสม สมมติว่าผมนัดวันไหนเนาะผมไม่ได้ส่งเลขให้ก็ลองทักมาตอนเย็นเนาะทักมาส่งติ๊กเกอร์ส่งอะไรมาก็ได้เนาะทักมาของส่งมายังอะไรเงี้ยก็ได้เนาะครับผมผมจะส่งหมายเลขไอ อันนี้ให้เพราะผมส่งทางแฟลชเนาะครับผมเนาะส่งทางแฟลชผมมีข้อมูลเนาะพี่ไม่ต้องกลัวเนาะผมมีข้อมูลหมดเนาะครับผมสามารถ เช็คได้ขอได้เนาะครับผมน้องไม่ห่วงเนาะเลขเนาะเวลาส่งเนาะ น้องสามารถอันนี้ได้ สำหรับเลขพัสดุเลข อันนี้ผมเนาะแต่บางทีมันมันหลายคนมันเยอะเนาะครับผมบางทีน้องก็จำไม่ได้ว่าของใครเป็นของใครเนาะน้องต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะ บางทีไม่รู้เป็นของใครของใครทางไลน์ทางเฟซทาง โทรศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะครับผม บางที ชื่อบนไลน์มันปรากฏ อีกชื่อนึงอย่างเงี้ยเนาะ ชื่อบนชื่อ ชื่อไอ้ตรงข้อความไลน์อีกชื่อนึง แล้วก็ชื่อไอ้ของ ของที่ส่งไปก็เป็นอีกอีกชื่อนึงอะไรเงี้ยเนาะ โอ้นี่ก็สองรายการ โอ้มีแต่สองรายการว่ะ แม่นบ่ <coughs> เห็นรายการเดียว อ๋อรายการเดียวแต่ไอ้มีกล่องพร้อมกล่องเดิม อ๋อเป็นเสือนินจาครับผมอันนี้เสือนินจาของ ของไต้หวันเขาสั่งมาครับผมไต้หวันเขาสั่งเนาะ ของไต้หวันสั่งมา เนื้อเงินครับผมอันนี้ก็ราคาราวๆผมหาให้ก็ประมาณสี่ สี่สิบ ใบแดง <laughs> เนาะ นี่ครับบวกค่าส่งก็เกือบเกือบห้าครับผมต่อเหรียญเนาะครับผม ค่าส่งค่าอะไรก็เกือบเกือบห้าเนาะครับผม แต่ในไทยก็ประมาณก็ผมก็รวมส่งราคาเนาะครับผมแต่ถ้าต่างประเทศผมก็บวกเพิ่มเนาะผมก็ไม่รู้บางทีเขาก็ราคาไม่เท่ากันเนาะครับผมโอ้เหรียญเงินสวยแจ่มเลยครับเหรียญเงิน เอากล้อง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 อยู่ไหนเนาะกล้อง โอ้กล้องอยู่นี่เนาะ สวยแจ่มเลยครับ นี่ครับโอ้เหรียญเงินใส่กรอบสวยๆเลยครับ พร้อมกรอบโอ้โค้ด โค้ดสิบเจ็ดเดี๋ยว หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งสาม โค้ดหนึ่งเจ็ดวันเกิดหลวงพ่อด้วยครับเนาะ โค้ดหนึ่งเจ็ดวันเกิดหลวงพ่อเนาะเป็นวัน เป็น ตัวเลขวันเกิดหลวงพ่อโอ้นี่ เหรียญเงินยิ่งออกสวยแจ่มเลยครับต่อโค้ดครับผม โอ้เหรียญเงินเห็นไอ้อันนี้ชัดดีครับเนาะ ความตึงความนี่ของเหรียญเนาะครับเป็นเส้นเป็นเส้นในเส้นสายฝนเนาะ ทองแดง สวยๆครับโอ้ตัวเสือคมชัด ลวดลายครับผม สวยครับผมนี่ ตัวเสือเป็นตัวประจำ ของหลวงพ่อ อันนี้เป็นชื่อหลวงพ่อหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับข้างใต้เสือเนี่ย ข้างใต้เสือเนี่ยถ้าสักนี่จะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผม น่าจะใช่ครับผมเนาะ นี่ครับเนาะชื่อหลวงพ่อ โอ้ ข้างหลังนี่ความรู้น้องก็ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะก็เรื่องยันเรื่องอะไรเนาะครับผมเนาะถ้าใครมีความรู้ก็แนะนำมาได้ครับผมคุยกันได้ โอ้แต่เหรียญเงินสวยสวยสวยน้องไม่เคยมีเหรียญเหรียญเงินเลย <laughs> ไม่ว่าจะรุ่นไหนเนาะ โอ้น้องเห็นนี่สวยเลย สวยสวยครับผมสวยสวย ผมชัดส่วนมากจะเป็นของพี่อะไรพี่ภัคพลหรือพี่อะไร กับไอ สิงคโปร์เนาะของของเขาจะเป็นลงยาแดงเนาะมันก็เลยเห็นแต่ด้านหลังเนาะครับผม อันนี้ด้านหน้าความละเอียดด้านหน้ามัน มันเห็นโอ้ตัวหนังสือคมชัดครับผม สวยครับสวยสวยเป็นเสือตัวเอกของหลวงพ่อนะครับผมเนาะอันนี้มาพร้อมกล่องนี่ครับ สร้างศาลา นะครับ รุ่นสร้างศาลาเนาะออกออกปีหกสี่เนาะถ้าจำไม่ผิดมีตัวยันกำกับด้วย นี่ครับกล่องเดิมหมด สวยครับสวย เนาะก็ได้ส่งให้เขาไปอย่างนี้เลย โอ้ของไอ้ไต้หวันเขาสั่งมานะครับผมเนาะ <laughs> ก็ ก็เบ็ดเสร็จค่าส่งก็แพงเอาเรื่องอยู่เนาะครับผมเนาะค่าส่งมันก็แพงครับผมค่าส่ง แต่น้องก็ เขาสั่งมาก็ต้องหาให้เนาะมาสุดท้ายนี้น้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชม และติดตามผมเนาะครับผมเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน กราบขอบพระคุณครับ